ท่านประธานสภาที่เคารพ ผม นาย และนายแพทย์ทศพร เสรีรักษ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ไม่อยากจะบอกว่าเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแพร่เพราะจริงๆแล้วเป็น ผู้แทนราษฎรของคนทั้งประเทศ ท่านประธานฮะ แล้วก็ท่านสมาชิกที่อยู่ในห้องนี้ทุกคน ลองสูดอากาศเข้าไปลึกๆแล้วกลั้นหายใจไปสัก สิบ ยี่สิบ วินาทีท่านจะรู้สึกเหนื่อยมาก วันหนึ่ง ถ้าท่านสูบบุหรี่ไปนานๆเมื่อปอดของท่านแข็ง ปอดของท่านอุดกั้น ท่านก็จะเป็นอย่างนั้น ร่างกายคนเราเนี่ยนะในหน้าอกสองข้างเนี่ยเป็นที่อยู่ ของปอด ปอดประกอบด้วยถุงลมเล็กๆๆๆๆเต็มไปหมด ทำหน้าที่อะไรฮะ เวลาเราหายใจเข้าไปปอดมันจะขยายตัวถุงลมเล็กๆเนี่ยเหมือนลูกโป่ง ให้ออกซิเจนเข้าไป พอออกซิเจนเข้าไปเนี่ย มันก็จะซึมผ่านปอดไปที่กระแสเลือด เม็ดเลือดแดงก็จะนำออกซิเจนเนี่ย ไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆทั่วร่างกาย ทุกเซลล์ในร่างกายต้องการออกซิเจนถึงจะอยู่ได้ ไม่ว่าสมองหัวใจตับไตอวัยวะทุกอย่าง ขาดออกซิเจนไม่ได้ แต่ถ้าท่านสูบบุหรี่เข้าไปจะเป็นบุหรี่ธรรมดา บุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่อะไรก็ตามนะ ควันที่มันเข้าไปทา สารพิษสารเคมีอะไรต่ออะไรต่างๆนะฮะ ไม่ต้องไปสนใจอะไรหรอกฮะ วันนี้มีการพรรคเพื่อไทยเนี่ยมา ยื่นพรบอากาศสะอาด ในขณะที่พวกเราบอกว่าเราต้องการ อากาศที่สะอาด ไม่ต้องการ พี เอ็ม สองจุดห้า บุหรี่แต่ละมวนที่ท่านสูบเข้าไปหรือว่าบุหรี่ไฟฟ้าแต่ละเฮือกที่ท่านสูบเข้าไปเนี่ย มันมากกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เราบ่นกันทุกมกรากุมภามีนาเมษา นะครับ เข้าไปแล้วมันเป็นพิษต่ออะไรบ้าง ต่อสมอง หลายๆท่านอภิปรายมาเนี่ยผมก็คงไม่ไปพูดให้ซ้ำแล้ว เด็กๆของเราลูกหลานของเราที่แอบสูบบุหรี่ในโรงเรียนเหมือนสมัยผมเป็นวัยรุ่นท่านประธานเป็นวัยรุ่นเนี่ย เราก็อยู่ในวัยคะนองคงจะเคย แอบสูบบุหรี่ ในห้องน้ำกันนะฮะซึ่งเป็นนิสัยที่ไม่ดีเลยนะฮะเดี๋ยวนี้ก็มีผู้ใหญ่หลายท่านทนายยามท่านก็บอกว่ามีผู้ใหญ่แอบสูบบุหรี่หน้าห้องน้ำนะฮะไม่รู้ว่าห้องน้ำไหนก็ฝาก ท่านประธาน ไปช่วยดูด้วยแล้วกัน เวลาผมเป็นหมอเนี่ยผมเจอมามากท่าน คนที่เป็นโรคปอดอุดกั้นเนี่ย เหมือนกับคนที่เป็นโรคหอบหืดท่านประธานคงคงเคยเห็นหายใจดังวีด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 เหนื่อยหายใจเข้าก็ไม่ได้หายใจออกก็ไม่ได้ ผลที่สุดต้องอยู่ในเครื่องช่วยหายใจ แล้วก็ต้องจบชีวิต ไปอย่างทรมาน สารต่างๆในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย มันไปเปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ ในเซลล์ ตั้งแต่จมูกตั้งแต่ปาก หลอดอาหารหลอดคอหลอดลมไปเรื่อยๆจนไปถึงปอด แล้วก็ทำให้เกิด มะเร็ง ทุกอย่างเนี่ยมัน มันเป็นเหมือนพาราดอกท่าน เราบอกว่า เราอยากจะ เก็บภาษี บุหรี่ไฟฟ้าให้ได้เยอะๆแล้วก็เอาภาษีมาใช้เป็นประโยชน์ แต่มันจริงหรือเปล่าภาษีที่เราเอามาได้เยอะๆเนี่ยมันไม่พอที่จะไปรักษา คน ที่เป็นโรคปอดเป็นโรคปอดอุดกั้น เป็นโรค มะเร็งในปอดหรือเป็นโรคอะไรก็ตาม ไม่ต้องไปเถียงกันหรอกครับ ว่าบุหรี่ไฟฟ้าชนิดไหนปลอดภัยกว่าชนิดไหน ไม่ต้องไปเถียงกันหรอกครับว่า บุหรี่ไฟฟ้า กับบุหรี่จริงๆ อันไหนปลอดภัยกว่ากัน ไม่มีบุหรี่ชนิดใดๆในโลกทั้งนั้น ที่ปลอดภัยกับชีวิตมนุษย์ กับชีวิต พวกเราทุกคน ไม่ต้องเถียงกันว่าจะทำอย่างไรจะเก็บภาษีบุหรี่ไฟฟ้า ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย นะฮะ เพราะว่าภาษีที่เราเก็บเข้ามาเนี่ย ไม่ว่าจะได้มากแค่ไหน มันไม่พอที่จะเอาไปรักษาเมื่อท่านป่วยอยู่ในโรงพยาบาล ไม่ว่าจะด้วย โรคปอดอุดกั้นโรคมะเร็งในปอด เส้นเลือดหัวใจตีบตัน เส้นเลือดสมอง มีปัญหา ผม เมื่อเข้าไปเป็นคณะกรรมาธิการแล้วนะฮะ ก็ขอบอกว่าจะตั้งใจ อย่างเต็มที่ เป้าหมายนะฮะก็เพื่อ ที่จะดูแล ความปลอดภัยในชีวิต ของประชาชนไทยทั้งประเทศ เราจะไม่ต้องไปเสียเวลาดูว่าประเทศนู้นว่าอย่างไงประเทศนี้ว่าอย่างไร แต่ผมจะยึดว่าทำอย่างไร ประชาชนคนไทย จะมีสุขภาพที่ดี มีชีวิตที่ดีตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันที่ท่านจาก โลกนี้ไปอย่างสงบโดยไม่ต้อง เหน็ดเหนื่อยจากการที่เป็นโรคปอดอุดกั้นหรือจากการที่เป็นมะเร็งขอบคุณครับ